จมูกในการดมกลิ่นนะคะ เราจะดมกลิ่นได้ดีเพียงใดขึ้นอยู่กับอวัยวะของเราสัมผัสในการดมกลิ่นรับรู้กลิ่นของเรา ไม่มีถูกผิดอาจจะแตกต่างกันไม่มีถูกผิดนะคะ เมื่อที่เราจะมารู้กันคุณครูจะเป็นคนจดบันทึกนะคะ ของแต่ละกลุ่มนักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วปรบมือ5ครั้ง โอเคพัดปิดเลย นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูเทน้ำเปล่าใส่ภาชนะทั้งหมดกี่ใบนะคะ6ใบในปริมาณน้ำที่เท่ากัน แต่ที่ต่างกันก็คือจำนวนของน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูจำนวนที่หยดลงไปก็คือต่างกันใช่ไหมคะ จากน้อยไปหามาก เพื่อทดสอบสัมผัสในการรับรู้กลิ่นของพวกเราใช่ไหมคะ ว่า บางคนอาจจะรับรู้ได้เร็ว บางคนอาจจะรับรู้ได้ดีหรือไม่ดี เราจะ ตั้งคำถามที่ว่าตั้งคำถามในใจของตัวเองว่าเราสามารถรับรู้กลิ่นได้ดีเพียงใดใช่ไหมคะนักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ ต่อไป คุณครูจะหยด ปริมาณของน้ำส้มสายชูลงไป เห็นไหมคะว่าอันนี้คือหลอดเขาเรียกว่าหลอดอะไรนะ หลอดหยดเห็นไหมว่ามันหยดเป็นทีละหยดใช่ไหมคะน้องต้นหันมาลูก เห็นไหมคะว่าหลอดหยดมันเป็นหยดหยดหันมา เดี๋ยวคุณครูจะไปหยดใส่ คุณครูจะไปหยดใส่ในแก้วโอเคไหมคะอันนี้จะหยดลงไป ในการหยดลูก หยุดเล่นในการดม ชิดแบบนี้ไม่เอานะคะ จะต้องทำยังไง จะต้องทำแบบนี้นะถึงจะได้โอเคไหมคะห้ามดมแบบนี้ไม่โอเคต้องแบบนี้ ไม่เป็นไร พร้อมแล้วเริ่มเลยลูก เปิด โอเคปิดไว้เลยลูกปิดไว้ก่อนโอเค ใบที่2นะคะปิดไว้เลยระวังนะคะ ระวังนะคะข้างหลัง โอเคค่ะ โอเคค่ะ ครูจะ สอบถามนะคะว่าหนูเริ่มได้กลิ่นตั้งแต่แก้วไหนให้ชี้บนหน้ากระดานเลยลูกเริ่มได้กลิ่นแก้วไหนคะชี้เลย แก้วโอ้แก้วที่6นะคะอ่ะต่อไป แก้วที่6ต่อไป แก้วไหนคะชี้เลยโอ้แก้ว4เยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปหนูเริ่มรับรู้กลิ่นได้แก้วไหนโอ้แก้ว3เก่งมากเลยแก้ว2เลยนะโอ้การแล้วใช่ไหมคะเหมือนที่คุณครูสาธิตนะอ่ะให้เริ่มเลยเริ่มจากใบแรกเลยลูกเปิดแล้วตวัด ปิดเลยระวังนะคะใบที่2โอเคปิดไว้เลย บอกไปด้วย ไม่มีเสียงนะลูก ใช้สมาธิระวังเด้อระวังระวังค่ะ ใบที่5โอเคปิดไปเลย เยี่ยม เดี๋ยวครูสอบถามหนูเริ่มรับรู้กลิ่นจากใบที่เท่าไหร่ลูกเริ่มรับรู้กลิ่นได้จากใบที่เท่าไหร่เริ่มจากใบที่เท่าไหร่ชี้เลยบนหน้ากระดานใบไหนใบที่1ถึง6ชี้เลย ใบสุดท้ายเลยใช่ไหมคะถึงจะได้กลิ่นเนาะโอเค ใบไหนลูกชี้เลย โอ้ใบที่5เก่งมากเลยค่ะใบไหนลูก ใบที่5เยี่ยมเลย ต้นใบไหนชี้เลยโอ้ใบสุดท้ายเลยเหรอโอเค เริ่มได้เลยค่ะปิดไว้เลย ใบที่2ระวังนะลูก จำด้วยว่าตัวเองเริ่มได้กลิ่นตั้งแต่ใบที่เท่าไหร่นะ เยี่ยมเลย โอเค โอเคอันปันเริ่มได้กลิ่นใบไหนลูกชี้เลยโอ้โหใบที่2เลยเหรอคะเยี่ยมเลยสัมผัสการรับรู้กลิ่นดีมากเริ่มเลยค่ะน้องเพียว ปิดไว้เลย ให้มันได้กลิ่นนะคะ เก่งมากเลย หนูเริ่มได้กลิ่นใบที่เท่าไหร่คะโอ้โหใบสุดท้ายใบที่6เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาสรุปกิจกรรมการรับรู้กลิ่นเมื่อกี้นะคะว่าเราสามารถรับรู้ได้เพียงใดเราจำได้ไหมว่าเรา รับรู้กลิ่นจากแก้วที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะจำได้คุณครูให้ยกมือนะไหนใครได้กลิ่นเริ่มจากแก้วที่1เลยยกมือ โอเค ไหนใครได้กลิ่นเริ่มจากแก้วที่2แก้วที่2อนาวินนะเยี่ยมเลยอันปันด้วยแก้วที่3โอ้โหแก้วที่3สีเล้งนะคะแก้วที่4แก้วที่4อัญชลีแก้วที่5แก้วที่5รถถังด้วยออมแอมด้วยแก้วสุดท้ายใครบ้างยกมือโอ้โหแก้วสุดท้ายเพียบเลยเพียบเลยเพราะว่าแก้วสุดท้ายค่ะน้ำส้มสายชูมันเยอะที่สุดใช่ไหมคะโอเคสรุปว่าเราอาจจะรับรู้กลิ่นได้ต่างกันใช่ไหมคะ คนเราสามารถรับรู้กลิ่นได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับบุคคลใช่ไหมคะ เราใช้อวัยวะใดในการดมกลิ่นนะ จมูกเก่งมากเลย บางคนอาจจะรับรู้กลิ่นได้ดีบางคนอาจจะรับรู้ กลิ่นไม่ค่อยดี แต่ไม่มีถูกผิดนะคะ แล้วแต่บุคคล เรียบร้อยปรบมือหนึ่งครั้ง